เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา พรรคประชาไทย นำโดย ดร.บุญยงค์ จันทร์แสง หัวหน้าพรรค พร้อมด้วย ดร.จิรโรจน์ นายมาชัยทองทิพย์ รองหัวหน้าพรรค นายอรรถพล มะสะพันธุ์ รองหัวหน้าพรรค นายแสนรัก แสงสว่าง เหรัญญิกพรรค นางสาวณัฏฐณิชชา ชินศิริกิตติภพ นายทะเบียนพรรค พร้อมคณะกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรค ได้ดำเนินการประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บ้านเลขที่ หนึ่งสี่สี่ทับเจ็ดห้า ตำบลมะเลิง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา วัตถุประสงค์การจัดประชุมใหญ่สามัญ เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ ขึ้นมาเพื่อจะขับเคลื่อนในการบริหารของพรรคให้ดียิ่งขึ้นสู่อนาคต ภายในงานได้มีผู้เข้าร่วมประชุมเป็นจำนวนมาก พร้อมด้วยผู้สมัครสสแต่ละเขต แต่ละจังหวัด ตบเท้าเข้าร่วมในการประชุมบรรยากาศภายในงาน เมื่อช่วงเช้า เมื่อเวลา แปดนาฬิกา เริ่มมีประชาชนทยอยลงทะเบียนกันอย่างคึกคัก หลังจากนั้น ดร.บุญยงค์ จันทร์แสง หัวหน้าพรรค ได้ประกาศในที่ประชุมขอลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรค จนทำให้คณะกรรมการชุดเก่าสิ้นสภาพลง พร้อมกับประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่ต่อไป ผลการนับคะแนนบัตรดี สองร้อยหกสิบเอ็ด ใบ บัตรเสีย หก ใบ จึงผ่านมติในที่ประชุม ซึ่งมีรายนามคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ สิบสี่ คนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ดร.บุญยงค์ จันทร์แสง หัวหน้าพรรค สอง ดร.จิรโรจน์ มาลัยทองทิพย์ รองหัวหน้าพรรค สาม ดร.พิมมการ ทรีก้านภูกลาง รองหัวหน้าพรรค สี่ นายอรรถพล มัสพันธ์ รองหัวหน้าพรรค ห้า นายวิรุณศรีเทพ รองหัวหน้าพรรค หก นายทองพูน ช้างเพชร รองหัวหน้าพรรค เจ็ด ดร.ภูเชษฐ์ พเดิมปราด เลขาธิการพรรค แปด นายวัฒกสิน มวลประเสริฐ รองเลขาธิการพรรค เก้า นายพิสิทธิ์ กองเพ็ง รองเลขาธิการพรรค สิบ นายชาติชาย สนอินทรชิต รองเลขาธิการพรรค สิบเอ็ด นางสุศินี ชื้อค้า โฆษกพรรค สิบสอง นายแสนรักแสงสว่าง เหรัญญิกพรรค สิบสาม นางสาวณัฏฐณิชชา ชินศิริกิตติภพ นายทะเบียนพรรค สิบสี่ นายศิวกร ครองยุทธ กรรมการบริหารพรรค โดยพรรคประชาไทยได้ชูนโยบายปลดหนี้เกษตรกร คนละครึ่ง ใบปริญญาค้ำประกันเงินกู้ เพิ่มสวัสดิการ อส และอสม เพิ่มสวัสดิการผู้สูงอายุ หกสิบ ปี พร้อมสิทธิรักษาฟรี ลดต้นทุนเพิ่มรายได้
ครับจากกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ มัน มีผู้ลงคะแนนสองร้อยหกสิบเจ็ดท่าน นะครับสองร้อยหกสิบเจ็ดท่าน เป็นบัตรดีสองร้อยหกสิบเอ็ดคะแนน บัตรเสียหกคะแนน นะครับเท่ากับว่า เท่ากับว่า กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ได้รับการเลือกตั้ง เป็นมติเอกฉันท์จากการลงคะแนนของสมาชิกพรรคประชาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สุกัญวลีสุวรรณรายงาน